อ่ะขอขมาลาโทษนะในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินขอคลิปนี้คือการรักษานะครับคือการรักษา หลับตานะทำจิตให้เป็นสมาธิ อ่ะหลับตาผมดูเองนะหลับตา หลับตานะเดี๋ยวเอาแป๊บนึงหลับตานะหลับตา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 ไว้หลับตาไว้ หลับตาหลับตา หลับตา หลับตาไว้นะ หลับตา เดี๋ยวไปดูคิวนะคิวเท่าไหร่ละ ตอนนี้94คิวเท่าไหร่ละหลับตา เวสะพุสะอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมันสุขังโตนะโมพุทธายะออกมานะเวสะพุสะปีศาจที่สิงสู่อยู่ในตัวอยู่ในกายที่ยังคงค้างอยู่นะยังเหลืออยู่ในเนื้อในหนังในกระดูกนะออกมาซะนะเวสะพุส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 ะมาเวสะพุสะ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 ออกมาเวสะพุสะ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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ ปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตเวสะภุสะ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 นะไอสิ่งที่อยู่ในตัวที่มันค้างอยู่นะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป เวสะภุสะเวสะภุสะออกไป ออกไป ไป ไป
โอ้ยเจ็บ
ไป ไปจับไว้
โอ้ย
ไป ไป
เจ็บ
แม่งูเอ๋ย
โอ้ย
แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ยจับไว้ จับไว้แม่งูเอ๋ยไป
โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้ย
แม่งูเอ๋ยไป
โอ้ย
งูสะอยู่ที่ขานะ ไป
โอ้ยกลัวแล้ว
ไป
โอ้ยเจ็บ
อยู่ทำไมที่ขานะไอ้ผี
โอ้ยกลัวแล้ว
หลุดไป
โอ้ย
ออกไป ไปอยู่ในตัวแม่ชีทำไมล่ะที่หัวไม่มี
โอ้ย
จะออกไม่ออก ออกไม่ออกไอ้ผี ออกไม่ออก
โอ้ยเจ็บ
ไป ไป
กลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวแล้วก็ไปสิ
โอ้ ย
จะอยู่ทำไมล่ะฮะ
โอ้ย
มาสิงสู่อยู่ในตัวแม่ชีทำไมผี
โอ้ย เจ็บ
ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุดหรือไม่ผี
โอ้ย
ไปซะ
โอ้ย
ไป ไป
โอ้ยไม่ทรมาน
แล้วทำเขาให้ทรมานก็เหมือนกันน่ะ
โอ้ย
เองเจ็บตัวเองก็รู้จักเจ็บปวดไง
เจ็บ
ไป
โอ้ยดูเล็บแล้วไม่ชีเนี่ยปวดไปหมดแล้วเนี่ยกระทำไม่ตกใส่
ไป ไป
โอ้ย
ไป ไป ไป
ทรมานยังไงกลัวแล้ว โอ้ยเจ็บโอ้ย
ไป
โอ้ย เจ็บ
ไป
โอ้ยกลัวแล้ว โอ้ย
ถ่ายผมไกลไม่ได้
กลัวแล้ว กลัว เจ็บอย่าทรมาน
ไป ไป
เจ็บ
ออกไป
โอ๊ย
ไป
โอ๊ยไม่
ไป
น้อยจ้าโอ๊ยเสียวเข่าปวดเข่าปล่อยมือ
ไปไปไม่ต้องไป
โอ๊ย เข่าไม่ดีโอ๊ยเจ็บ
ไป ไปจับไว้ไป
ปล่อย
ไป ไป
โอ๊ยทรมานเลย
จะเจ็บขาไหมเหรอ ก็อยู่ที่ขาไหมเหรอ
โอ๊ ย
ไง
อาจารย์เขาทำอีกแล้ว
ไป ไป
โอ๊ย
เอาออกให้ไง
ปวด
ก็ทำที่ขา
โอ๊ยเจ็บ กลัวแล้ว กลัวแล้วอาจารย์
กลัวแล้วก็ไปสิ
พอแล้ว
ไป
อาจารย์กลัวแล้ว
เฮ้ย
อาจารย์กลัวแล้ว
ไปซะ
โอ๊ย เจ็บ
เฮ้ย แทงทะลุไปถึงข้างใน
กลัวแล้ว
ไปเสียบวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในกาย
โอ๊ย
ให้มันเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานซะ
ปวด โอ๊ยอาจารย์กลัวแล้วโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
เจ็บโอ๊ยทรมานเจ้าไม่เอาแล้ว
ไปซะ ไป ไป
โอ๊ย
ไป
เจ็บ
ให้ทนทุกข์ทรมานไง
โอ๊ยอาจารย์
ชอบไหมเหรอวิญญาณ
กลัวแล้วเจ็บ
ไปปีศาจ
โอ๊ย โอ๊ยทำไมทรมานอย่างนี้
ก็ทรมานเขาเองไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย อาจารย์เจ็บ ปวดเจ็บ
ไปซะ
โอ๊ย
ข้างนี้อยู่ข้างนี้
โอ๊ย กลัว ไป กลัวแล้วเจ็บ ไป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 อาจารย์ไปกลัว
ไป
เจ็บ
ไป
เจ็บแล้ว
ไป
กลัวแล้วอาจารย์กลัวแล้ว
ไป ไป
อาจารย์กลัว ไปเจ็บ
ไม่กลัวเรากลัวไม่จริงถ้ากลัวจริงก็ไปตั้งแต่ครั้งแรกเลย
โอ้
ไปแล้วกลับมา
เจ็บ โอ้ย
ไป
เจ็บ
ไป
โอ้ย เจ็บอาจารย์ ไป เจ็บโอ้ยโอ้ยไม่ โอ้ยปวด ปวดโอ้ย
เฮ้ย
ปวดเจ็บ
เขาก็เจ็บก็ปวดเป็นแม่ชีก็เจ็บเป็น
โอ้ย
ก็มาทำเขาอะ ฮะ
ช่วย โอ้ยเจ็บ
ออกไป
ช่วยด้วย
ไป
เจ็บอาจารย์พอแล้วเจ็
ไม่มีใครช่วยได้แล้วแหละไป
บ ท่านเท้าช่วยทีด้ว
ไป
ยท่านเท้าช่วยทีด้วย
ไป
เจ็บ เจ็บ
ไปหมด
ช่วยสิด้วย
ช่วยอยู่แม่ชี ไปซะ
เจ็บ
ออกไป มาอยู่ทำไมเหรอแค่ ไปหมดปีศาจพูดผี วิญญาณร้าย ที่อยู่ในตัวในกายสิงสู่อยู่ในฝาในตัว แม่ชีไปซะ ทางใครทางมัน ที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุด รู้ไหมผี ไปหมด ไป
เจ็บ
ไป ไป
พอแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปหมด
เจ็บพอแล้วกลัวแล้ว โอ้ยเจ็บ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้ว
ก็หลบอีกข้างไง
โอ้ ยเจ็บ เจ็บ
ไป ไอ้ผี
เจ็บ
ไป ไปซะ
โอ้ยทรมานจัง เจ็บ ไปทำคนที่ทำสิมันเจ็บเนี่ย
หลุดออกไปหมด
กลัวแล้วเจ็บเจ็บ เอาไฟมาจี้ทำไมโอ๊ยปวดแสบไปแล้วไป
ไฟที่ไหนไอ้ผ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
ี
ส่งให้ด้วยส่งวิญญาณให้ด้วยกลัวแล้วกลัวแล้ว
ไปเลย นรก
ทรมานจังเลย
นรกได้ยินไหมมารับวิญญาณดวงนี้ไป
อย่าเอาไฟมาจี้ปว
ไป
ด
ไป
โอ๊
ไป
ย
ไป
ปวดแสบหมดเลย
ไป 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 ไปซะไอ้ผี ไปนรกซะมึงเถอะ ไฟอะไรวะเนี่ยกูยังงงเลย ก็มีผูทู่ของกู กูก็งงว่าไฟอะไร อ่ะประคองแม่ชีลุกขึ้นมา ไฟอะไรเนี่ยดูแอมดูนี่ถ่ายเนี่ยไฟเดี๋ยวคนเราบอกว่าเฮ้ยนะ
จานเหมือนถ่านแดงๆจี้เลยอ่ะ
ถ่านแดงๆที่ไหนอ่ะดูแม่ชีดินี่อ่ะแม่ชีจับดู
โอ้ยมันปวดแสบถ่านแดงๆอ่ะมันเห็นเป็นถ่านแดงๆจี้เท้า
ไม่ใช่ถ่านเลยเนี่ยผมก็งงแดงแดง
โอ้ย โอ้ย
แค่มีดตกน้ำมันธรรมดาเอง
เข่า จานเนี่ยมันปวดเข่าเนี่ย
ลงหุ่นมันอันนี้หุ่นแล้วแม่ชี อันนี้อาจจะเป็นหุ่นแล้วตอนนี้เอาพวกผีออกไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเข่าอะไรต่างๆพวกเกานี่รักษาโรงพยาบาลนะแม่ชีนะ
พอรักษาอยู่ค่ะ
เพราะผมไม่ใช่หมอรักษาเกาถ้าพี่ผีอย่างเงี้ยผมเอาออกไปได้นะไม่ใช่ฐานแดงๆเลยแม่ชีเดี๋ยวแม่ชีฉันน้ำนี่ก่อนแล้วนะผมขออภัยแล้วกันนะ
อาจารย์ขอน้ำมนต์แพ็คนะ
ได้เอาแม่ชี
ให้เราอาจารย์ขอน้ำมนต์แพ็ค
น้ำมันโน่น น้ำมันนู่นเลยเอาไป2 แพ็คเลย เอาให้แม่ชีไป2 แพ็คเลย
สาธุสาธุอาจารย์เจริญเจริญเด้อถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะมาบวชอาจารย์
นะ ขอเข้ามานะแม่ชีนะขอเข้ามานะที่ผมได้ทำล่วงเกิน
สาธุอาจารย์เจริญเจริญเด้ออายุวันโนสุขังพลังเด
อันใด้ไปนะแม่ชีนะ
อ จ้าจ้าสาธุสาธุจ้า
อันนี้ แม่ชีตรวจดูมีดก่อนนะ ไม่คมเลยนะเนี่ย
โอ้ยอาจารย์มันมีว่าเหมือนเอาถ่านแดงๆจี้อ่ะ
ไม่คมเลย
อาจารย์ เจอไหมมั่งดิเจอไหมคนที่มาหน่อย
โอ้
ไม่เขาอยากมีโชค
แล้วผมจะเจิมยังไงเนี่ยแม่ชี
เจิมคนพามาอาจารย์
มาอีหา
เขาอุตส่าห์พามาเขาจะไม่พามาอยู่เนี่ย
หายละ มันดูอีกคนไหมเนี่ย
<laughs>